เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
สันติเมินคณะก้าวหน้านะคะเปิดแคมเปญสู้ศึกอบจเก้าตุลาคมนี้พร้อมกับย้ำไม่กังวลพลังประชารัฐเปิดตัวช้านายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวก่อนการประชุมระดับหัวหน้าพรรคทั้งเก้าพรรคของพรรคนะคะเพื่อรับฟังแนวทางส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจค่ะว่าขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าการเลือกตั้งอบจจะอยู่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ซึ่งวันนี้อาจยังไม่ได้ข้อสรุปว่าพรรคจะส่งผู้สมัครอย่างไรและจะส่งครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือไม่โดยต้องรอให้ผู้ใหญ่ของพรรคนะคะประชุมหาข้อสรุปกันก่อนค่ะทางนี้การพูดคุยกับสสเพราะให้ความสำคัญกับเรื่องท้องถิ่นเนื่องจากมีความใกล้ชิดกับประชาชนรับรู้ปัญหาในพื้นที่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะเป็นพรรคแกนนำรัฐบาลก็ไม่คิดว่าจะได้เปรียบใครนะคะแต่คิดว่านโยบายของนายกรัฐมนตรีประชาชนให้การยอมรับและต้องให้เครดิตที่ตั้งใจแก้ไขปัญหาให้ประชาชนค่ะส่วนพรรคกังวลหรือไม่หากเปิดตัวช้าและไม่ทันคณะก้าวหน้าที่จะเปิดตัวผู้สมัครและนโยบายในวันที่เก้าตุลาคมนี้นายสันติระบุค่ะว่าไม่อยากจะพูดถึงเพราะไม่ได้ศรัทธาโดยเราทำของเราอย่างดีที่สุดส่วนคนอื่นจะทำอย่างไรนั้นไม่ได้สนใจค่ะทางนี้เมื่อสื่อถามย้ำแสดงว่าพรรคจะให้ความสำคัญในเรื่องนโยบายมากกว่าจะมองว่าคู่แข่งเป็นใครใช่หรือไม่นายสันติกล่าวว่าเรามองทุกมิติค่ะธนวรรธน์เชื่อนะคะมาตรการภาครัฐส่งผล จี ดี พี ไตรมาสสี่ติดลบน้อยลงทั้งปีติดลบร้อยละเจ็ดถึงติดลบร้อยละเก้าค่ะ นายธนวรรธน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยค่ะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในโครงการต่างๆของรัฐบาลทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งและช็อปดีมีคืนรวมกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทจะทำให้เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สี่ของปีติดลบน้อยลงจากเดิมที่คาดว่าจะติดลบร้อยละเจ็ดถึงร้อยละขออภัยค่ะจากเดิมนะคะที่คาดว่าจะติดลบร้อยละหกถึงร้อยละเจ็ดเหลือติดลบเพียงร้อยละสี่ถึงร้อยละห้าค่ะ ซึ่งทางศูนย์นะคะยังคงประเมินเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะติดลบร้อยละเจ็ดถึงร้อยละเก้าส่วนในปีหน้าคาดว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้ในช่วงครึ่งปีแรกและทั้งปีภาพรวมจะขยายตัวได้ร้อยละสามถึงร้อยละสี่ค่ะในขณะที่ภาคการส่งออกจะฟื้นตัวได้หลังจากหลายประเทศนะคะผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์และสามารถนำเข้าสินค้าได้ตามปกติคาดว่าการส่งออกจะขยายตัวได้ร้อยละสองถึงร้อยละห้าค่ะ ตำรวจนะคะคุมสี่ครูอนุบาลโรงเรียนสารสาสน์แยกฝากขังศาลเยาวชนแล้วก็ศาลแขวงนนทบุรีนะคะขณะได้รับการประกันตัวแล้ว พนักงานสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์นะคะยื่นคำร้องขอผัดฟ้องฝากขังครั้งที่หนึ่งนางสาวนิสาชนครูพี่เลี้ยงโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ผู้ต้องหาในความผิดฐานละเว้นการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายและจิตใจของเด็กอันเป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาตรายี่สิบหกจำนวนสามคดีค่ะโดยคุมตัวมาฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดนนทบุรีโดยมีพฤติกรรมกล่าวคือเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะผู้ต้องหาซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงได้สอนอยู่ในห้องเดียวกันกับนางสาวออนอุมาหรือว่าครูจุ๋มซึ่งในขณะนั้นได้ทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนจำนวนสามรายค่ะโดยผู้ต้องหามองเห็นเหตุการณ์ตลอดแต่ว่ามิได้เข้าไปห้ามหรือว่าช่วยเหลือขณะผู้ต้องหายื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวค่ะโดยศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราววงเงินประกันคดีละ สองหมื่น บาทรวมสามคดีเป็นเงิน หกหมื่น บาทขณะเดียวกันนะคะวันนี้พนักงานสอบสวนสภ.ชัยพฤกษ์นะคะได้นำตัวนางพาลินีนางสาวอาภัสราและนางสาวโชสิตามาผัดฟ้องและฝากขังครั้งที่หนึ่งที่ศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีค่ะในข้อหาทำร้ายร่างกายและทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจเด็กอนุบาลสามคนโดยผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวศาลอนุญาตปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาทุกคนโดยตีราคาประกันคนละ แปดพัน บาทค่ะ จบการเสนอข่าว สิบแปดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น